สี่สามสองไปครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของศูนย์ธรรมชาติบำบัดซีเกรนนะครับเราก็จะพูดคุยกันในเรื่องของวิธีการดูแลรักษาสุขภาพด้วยวิธีธรรมชาติตามสไตล์ของศูนย์ธรรมชาติบำบัดซีเกรนแล้วก็มาพบกับท่านผู้ชมแบบนี้ในทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์สองทุ่มทาง Facebook ของ myzegrain ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ myzegrain ออกอากาศพร้อมกันทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะครับใครสะดวกติดตามผ่าน Facebook ก็ไปที่ Facebook ของ myzegrain ใครสะดวกที่จะดูทาง YouTube ก็ไปที่ YouTube ของ myzegrain ชื่อเดียวกันทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเราสามารถจะสื่อสารกันได้นะครับพูดคุยทักทายสวัสดีหรือว่าต้องการจะปรึกษาปัญหาสุขภาพกับอาจารย์ณัฐวัฒน์อยากให้อาจารย์เนี่ยตอบคำถามให้ผ่านทางรายการแบบสดๆแบบนี้เลยก็สามารถเขียนคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยเขียนได้ตั้งแต่ตอนต้นรายการเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะพูดหัวข้อที่ตั้งใจจะนำเสนอในวันนี้เสร็จปุ๊บก็มาอ่านคอมเมนต์สวัสดีทักทายกันแล้วก็ค่อยตอบคำถามช่วงท้ายๆนะแต่ว่าคำถามเนี่ยเขียนเข้ามาได้เลยอ่ะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องต่อเนื่องเพราะว่าก็ยังเป็นเรื่องที่อยู่ในกระแส
อืม ครับ
วันนี้ก็ จำนวนของผู้ติดเชื้อ Covid สิบเก้า
เพิ่มขึ้น
ก็เพิ่มขึ้นเยอะทีเดียวหลายร้อย
เพิ่มขึ้นสองวันก็แปดร้อย
นะ
เมื่อวานกับวันนี้สองวัน
ก็เป็นเป็นเป็นระลอกใหม่ที่ดูจะรุนแรง
รุนแรง
นะครับก็มาจาก แหล่งเดิมๆอีกแล้วสถานบันเทิงนะครับอะไรพวกนี้นะฮะก็ตอนนี้ก็คงจะปิดหมดแล้วมั้งในในในพื้นที่เสี่ยงทั้งหลาย่
เอ อฟังข่าวเมื่อสักครู่นี้เห็นบอกว่าท่านนายกจะประกาศพรุ่งนี้
ครับ
ว่าจะปิดสถานบันเทิงพวกผับบาร์ขับคาราโอเกะ
อืม
แต่คงไม่ปิดร้านอาหารนะ
ครับ
ร้านอาหารที่มีอาหารแล้วก็มีดนตรีอย่างเงี้ยแต่ก็ห้าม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 เต้นรำ
ห้ามห้ามขายแอลกอฮอล์นี่ห้ามแล้วถูกไหม
แอลกอฮอล์ไม่ทราบว่าห้ามหรือเปล่าแต่ว่าทางเจ้าของร้านอาหารเขายังขอร้องอยู่ว่าขออย่าให้ระงับเพราะมันไม่น่าเกี่ยวกัน
อ่า ครับครับ
แล้วก็น่าจะเปิดได้ถึงประมาณสี่ห้าทุ่ม เฉพาะร้านอาหารนะครับ
เดี๋ยวก็ลองดูประกาศ
แต่เมื่อวานแต่ว่าคิดว่าพรุ่งนี้คงจะมีประกาศ ว่าจะต้อง ปิด ผับบาร์คาราโอเกะ
อืม
ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด จังหวัด
ครับ
กว่าครึ่งประเทศ
อืม
เขาประกาศไปเห็น ข่าวจากทีวีเขาอ่านเมื่อสักพักเนี่ย
ครับ
ก็ฟังแล้วก็คิดว่า น่าจะเป็นการตัดไฟจากต้นลมที่ดี อย่างน้อยตอนนี้คนที่เป็นคลัสเตอร์ใหม่จากผับต่างๆทั้งดาราไม่ใช่ดาราทั้งนักการเมืองทั้งคนหน้าห้องหลังห้องอะไรเนี่ย
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็รู้หมดแล้วไงว่าใคร
อืม
แล้วก็กำลังเช็คไทม์ไลน์อยู่ว่ามัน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 ยังไงก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็เตรียม ติดตามตามไทม์ไลน์นั้นเพื่อเข้าไปเจาะลึก
ครับ
เก็บกวาดหรือติดตามผู้ที่มีความเสี่ยงต่างๆคิดว่าก็คงจะอยู่ในวงการวงจำกัดได้
คนที่มีความเสี่ยง ครับ
แต่คิดว่าในสองสัปดาห์นี้ก็น่าจะเห็นตัวเลขที่ที่เยอะนิดนึง
อืม
ถ้าไม่มีโรคแทรกซ้อนมากกว่านี้ ก็คิดว่าภายในปลายเดือนเมษา สถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้น
อ่าสำหรับ
น่าจะดีขึ้น
กลุ่มนี้อ่าสำหรับเมษา
แต่เขาก็ <coughs> บอกว่าไม่ประมาทเพราะว่ารัฐมนตรีช่วย สาธารณสุข เขาก็ท่านก็ประกาศไว้เหมือนกันให้ให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าต้องเผื่อไว้นะ
ครับ
เผื่อไว้ว่าถ้าเผื่อเกิด จะพัดจะผูเกิดพลาดพลั้งอะไรไปเนี่ยอาจจะมีคนติดเชื้อถึงได้ถึงวันละหมื่นคน
อืม
ซึ่งตอนนี้ทางทุกจังหวัด กำลังเตรียมการเรื่องของ โรงพยาบาลสนาม กำลังเตรียมเตียงเตรียมต่างๆทุกจังหวัดเลย แล้วก็ถ้าเผื่อไม่พอก็คงจะต้องอาศัยโรงแรม เนี่ยนี่ก็เป็นการเตรียมตัวที่ดีมาก
ครับ
นี่เป็นอะไรที่ ค่อนข้างพร้อมมากตื่นตัวมากสำหรับประเทศไทย ซึ่งบรรยากาศแบบนี้ จะไม่เห็นในทางด้านตะวันตก
อืม
นะครับ ทางทางตะวันตกแม้กระทั่ง โรงเก็บโรงใส่ศพยังไม่มีเลย
ครับ
ใช้ห่อกระดาษเก็บใส่คอนเทนเนอร์ห้องเย็น นะครับก็เป็นอะไรที่น่าสลดใจมากแต่ประเทศไทยนี่เราเตรียมตัวไว้ดี
ครับ
ถึงแม้ว่าเราพลาดพลั้งไปเรื่องของ ของการติดเชื้อทางเรื่องของผับบาร์ต่างๆที่ผ่านมาแล้ว สามสี่ วันนี้นะครับ
ครับ
ก็คิดว่า คนไทยน่าต้องร่วมมือกัน แต่นะแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องของการที่ เรา มาสู้กับโควิดกันดีกว่า นะถึงแม้ว่าทางการก็จะเตรียมตัวได้ดียังไงก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ เรื่องของการติดตามผู้ป่วยก็ดีหรือผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ดีคลัสเตอร์ต่างๆก็ดีก็ <coughs> ทำอยู่แล้วก็ให้เขาดำเนินการไป แต่เรา ประชาชนอย่างเราก็มาเตรียมตัวเราเองเพื่อยังไงเพื่อเผื่อว่า ถ้าเผื่อเรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงจริงๆนะครับ แล้วเกิด ละอองของ ไอ้โควิดมันปลิวมาจากใครก็ไม่รู้อะนะครับเข้าปากเข้าจมูกเราสัก สิบตัวยี่สิบตัวอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราแต่ถ้าเผื่อเรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรง สูงสุด ผมคิดว่าเราเอาอยู่ ด้วยตัวเราเองนะครับ วันนี้มีเพื่อนๆที่เรียนมอด้วยกันเนี่ย ที่คณะวิทยาศาสตร์อะ ส่งข้อมูลมาเยอะแยะเลยวันนี้ทั้งวันเลย ส่งวิธีการนู้นวิธีการนี้มานะครับเพื่อมาแนะนำพวกเราให้รู้ก่อนว่า มันสถานการณ์โรคโควิดมันยังไงบ้าง นะฮะก็ขอบคุณมากในกลุ่มของมอ ของสงขลานครินทร์นะครับ ก็มีข้อมูลอันนึงมาจากดรดรจง ซึ่งเป็นชาวจีนนะ ดรจงนี่เป็นชาวจีนเป็นผู้ที่เป็นเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักวิจัย คาดการณ์ว่าในไม่ช้าก็เร็วการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในชุมชนในวงกว้างจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เนี่ยก็เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยนะครับ เนื่องจากขณะนี้จำนวนผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการเพิ่มขึ้น มีปริมาณเพิ่มขึ้นนะ ผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการเนี่ยมีปริมาณเพิ่มขึ้นแต่มีระยะฟักตัวที่แตกต่างกันไป โดยไม่ถูกตรวจสอบ นะครับอันนี้มันเกิดขึ้นเป็นคลื่นใต้น้ำเนื่องจาก ซีนาริโอข้างต้นแทบจะไม่สามารถควบคุมได้และหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตอนนี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องสร้างระบบภูมิคุ้มกันของตนเองก่อน นะครับ ภูมิคุ้มกันของคุณคือการป้องกันที่ดีที่สุด สำหรับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่าพึ่งอย่าไปพึ่งมาสก์หน้ากากหรือการล้างมือเพียงอย่างเดียวไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นมาตรการป้องกันที่ดีเยี่ยม แต่ในสิ่งอื่นใดทุกคนยังต้องสร้างภูมิคุ้มกันของตนเองโดยเร็ว นี่เพื่อนจากมอส่งมาให้ เมื่อคืนนี้ พอดีเมื่อคืนนี้เราพูดถึงเรื่องของการป้องกันตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับ
จากการสร้างภูมิต้านทานซึ่งพูดกันไปค่อนข้างละเอียด
อืม
นะครับแต่ว่าเป็นเบื้องเป็นเป็นการพูดคร่าวๆ แล้วพอดีเพื่อนก็ส่งข้อมูลมาจากนักวิจัยคือดรจงจากประเทศจีนมาซึ่งเป็น เป็นเนื้อหาเดียวกันเลยกับที่ที่เราพูดไปเมื่อคืนนี้กับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ก็เลย วันนี้ก็เลยขออนุญาตไปต่อยอด ถึงข้อปฏิบัติเลย เจาะลึกลงไปถึงข้อปฏิบัติเลยนะครับว่าจริงๆแล้วผม ออกแบบเอาไว้ทั้งหมดเจ็ดข้อไอ้แปดข้อด้วยกัน จริงๆมีเก้าข้อนะตกไปข้อหนึ่งเด็กเด็กข้อที่เก้าจะเติมทีหลัง
อืม
ในแปดเก้าข้อนี้เป็นข้อปฏิบัติที่ทางศูนย์ซีเครตออกแบบเอาไว้เราเพิ่งจะเผยแพร่ข้อมูลในวันนี้ นะครับ ดังนั้นถ้าใครสนใจที่จะ รับทราบข้อมูลจากได้ข้อนี้ก็ทักไลน์มา
อยากได้ข้อปฏิบัติ
ผมจะส่งข้อมูลเหล่านี้ ไปให้ท่านทางไลน์ นะครับบอกเป็นคนๆไป ซึ่งซึ่งวันนี้มีคนถามมาแล้วแล้วก็บอกไปแล้วนะครับ สร้างภูมิต้านทานสูงสุดเพื่อป้องกันโรค Covid สิบเก้า อันนี้มันครอบคลุมหลายโรคนะครับ ถ้าเผื่อท่านปฏิบัติตัว ตามเก้าข้อต่อไปนี้อย่างจริงจังอย่างตั้งใจนะครับผมเชื่อว่าเราจะสามารถป้องกันโควิดได้ถึงแม้ว่าเราติดเชื้อเราก็จะสามารถสู้กับมันได้ ก็จะกลายเป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ นะครับแต่ อย่าลืมว่าถ้าติดเชื้อแล้วไม่มีอาการก็จริงนะแต่ท่านก็จะเป็นผู้แพร่เชื้อนะครับ ได้เหมือนกันแต่ท่านไม่มีอาการ อาจจะเป็นไข้สักวันสองวันแล้วก็ลงตามปกติแล้วก็อยู่ไปเงี้ยจนกระทั่งเชื้อมันก็ค่อยๆอ่อนไปอ่อนไปอ่อนไปแล้วก็จบ
ครับ
นี่นี่คือสิ่งที่ ที่คนที่แข็งแรงทั่วๆไปก็เป็นกันแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็อยากจะเห็นคนที่ติดเชื้อ ถ้าติดเชื้อณตอนนี้เนี่ยอย่าให้เป็นแบบนี้ แต่ทีนี้เมื่อติดเชื้อแล้วต้องแจ้งทางการนะครับต้องแจ้งทางการเพื่อให้เขา ลงบันทึกให้เขาเช็คไทม์ไลน์ท่านเพื่อเขาจะได้คุ้มครองผู้ที่ใกล้ชิดท่านต่อไปดูแลอีกทีต่อไป แต่ตัวท่านรอดละเพราะว่าถ้าติดเชื้อแล้ว จากการที่ปฏิบัติตามเก้าข้ออย่างเคร่งครัดนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับ ข้อที่หนึ่งกินอาหาร ที่มี โปรตีนคุณภาพสูง นะฮะกินอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพสูง โปรตีนคุณภาพสูงเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงไม่ได้ถึงการกินโปรตีนปริมาณสูงนะ
ไม่ใช่ปริมาณมาก
ไม่ใช่ปริมาณมากแต่ต้องในปริมาณพอเหมาะแต่ต้องมีคุณภาพสูงคุณภาพสูงหมายความว่าคุณต้องกินโปรตีนที่ประกอบด้วยกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิด ซึ่งเราเคยพูดเรื่องนี้กันนานแล้วนะครับ แล้วผมก็พูดเรื่องนี้อยู่ใน ไปดูได้จากคลิปที่มีอยู่ใน YouTube ได้นะครับ ว่ากรดอะมิโนจำเป็นเก้าตัว <coughs> ที่เราต้องกินเนี่ย มันมีตัวอะไรบ้างนะครับ กินให้ครบแล้วก็จะต้องมีปริมาณของวิตามินซี ซึ่งเรากำหนดไว้ขั้นต่ำอย่างขี้หมูขี้หมาเลยนะขั้นต่ำเลยประมาณ สองพัน กว่าขึ้นไป สูงสุดประมาณวันละ ห้าพันเก้าร้อย หรือ หกพัน มิลลิกรัมต่อ ต่อต่อหนึ่งคนหนึ่งวันนะครับนี่คือสิ่งที่เราวางไว้ ดังนั้นแผนโภชนาการข้อหนึ่ง กินอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพสูงร่วมกับการกินวิตามินซีที่ได้อย่างน้อย สองพัน มิลลิกรัมขึ้นไปถึง หกพัน มิลลิกรัมอันนี้ ก็คืออาหารที่ทางศูนย์ซีเคนเรามีอยู่แล้ว เรามีโรงงานผลิตอยู่แล้ว ตอนนี้มันก็เป็น ความประจวบเหมาะพอดีที่จะสามารถช่วย สร้างภูมิต้านทานของท่านให้แข็งแรงขึ้นได้ ทันทีเลยนะครับเพราะสิ่งที่เราทำมานานแล้ว แต่ว่าเราทำในเหตุผลอื่นนะครับตอนนี้ปัญหาอาหารของเราก็พอดิบพอดีกันกับเรื่องสถานการณ์ Covid-19 พอดีแล้วเรามันก็ไม่เพียงแต่เฉพาะสร้างภูมิต้านทานแข็งแรงสูงสุดเฉพาะเรื่องโควิดอย่างเดียวนะครับ ดีสำหรับสำหรับคนที่เป็นมะเร็งด้วย แล้วก็ดีสำหรับคนที่เป็นโรค เอส แอล อี เอส แอล อี คือโรคที่ภูมิต้านทานทำร้ายตัวเอง แล้วก็สุดท้ายดีสำหรับคนที่เป็นโรครูมาตอยด์ นะก็คือข้ออักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นโรคทางกรรมพันธุ์ ดังนั้นถ้าเผื่อท่านกินอาหารของเราที่มีโปรตีนคุณภาพสูงประกอบกับโดยรวมแล้วมีวิตามินซีที่ค่อนข้างเข้มข้น ซึ่งเป็นวิตามินซีที่มาจากธรรมชาติด้วย ไม่ใช่วิตามินซีสังเคราะห์จากเคมีนะครับนี่คือสิ่งที่ทาง ศูนย์ซีเคลียร์น่าจะเป็น ที่แห่งเดียวนะที่มีอาหารที่พร้อมมูลสำหรับผู้ที่ต้องการ บูสต์ภูมิต้านทานของท่านอย่างเต็มที่ก็คือที่เราเนี่ยแหละครับศูนย์ซีเคลียร์ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับนี่คือข้อที่หนึ่ง กินอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพสูงกับตัววิตามินซี ข้อที่สองต่อมา หยุดกินของหวาน นี่ข้อปฏิบัตินะครับหยุดกินของหวานตอนนี้ขนมขนมเลิกกินก่อน เพราะว่าอะไรไหมครับเพราะการที่เรากินน้ำตาลของหวานเนี่ย ถ้ากินเข้าไปแล้ว ถึงแม้ว่าท่านจะกินโปรตีนคุณภาพสูงกินวิตามินซีสูงแต่ถ้าเกิดท่านกินของหวานกินขนมมากหรือกินเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลมากเนี่ย มันทำให้กระบวนการสร้างภูมิต้านทาน ที่มันน่าจะเสร็จสิ้น แล้วก็ทำให้ภูมิต้านทานนั้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ย ในช่วงเวลาข้ามคืนเนี่ย มันเลทไป มันอาจจะเลทอีกประมาณหกชั่วโมงหรือห้าชั่วโมง นะครับทำให้เสียโอกาส เพราะน้ำตาลมันจะเป็นตัวยับยั้ง ทำให้กระบวนการสร้าง ภูมิต้านทานหรือแอนติบอดีของเราเนี่ยทำงานช้าลงนะครับนักวิจัยเขาบอกว่าทำงานช้าลงประมาณห้าชั่วโมงด้วยกัน ดังนั้นดังนั้นเราก็ต้องเปิดทางให้ร่างกายเราสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงโดยเร็วที่สุดเลยก็คืออย่ากินของหวานนะครับพวกน้ำตกน้ำตาลหรือกินอาหารรสจัด เนี่ยพวกนี้เลี่ยงพยายามกินอาหารอ่อนๆนะครับเลิกกินขนมเลิกกินพวกน้ำอัดลม เลิกกินขนมน้ำตาลต่างๆข้อที่สาม เลิกกินฟาสต์ฟู้ดทุกกรณี ฟาสต์ฟู้ดคืออาหารจานด่วนที่เป็นพวกของ ย่างของทอด มีเครื่องปรุงเยอะมีสารปรุงแต่งเยอะมีเคมีเยอะก็ดูได้จากร้านทั่วๆไป นะครับพวกฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายอันนี้ หยุดก่อนนะครับ หยุดดื่มแอลกอฮอล์ก่อน นะฮะเพราะแอลกอฮอล์มันทำให้ภูมิต้านทานต่ำ แล้วเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลด้วยอย่างเหมือนกับข้อสองที่พูดมาเนี่ยนะฮะ นี่ข้อที่สามนะครับ ต่อมาข้อที่สี่สำคัญมาก ท่านต้องฝึกตัวเองให้นอนหลับ นอนหลับนะฮะ อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ฟังดีๆนะครับ นอนหลับอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงโดยใน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนี้ท่านจะต้องหลับลึกอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง นะฮะงั้นการนอนท่านต้องมีการเตรียมตัว สามทุ่มสี่ทุ่มควรเข้านอนแล้วช่วงนี้เพื่อต้องการสร้างภูมิต้านทานเรา แต่ว่านอนสามทุ่มแต่อาจจะไปหลับลึกจริงๆประมาณห้าทุ่ม ห้าทุ่มสองยามที่หนึ่งที่สอง ก็เริ่มร่างกายก็เริ่มพอแล้ว หลับนะหลับพอแล้วลึกพอแล้วก็เริ่ม เริ่มจะตื่นได้เริ่ม รู้สึกตัวได้ง่ายขึ้นในช่วงที่สามที่สี่ประมาณนี้นะครับ นะนอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเพื่อที่จะต้องการให้หลับลึกอย่างน้อยสี่ชั่วโมง ต่อมาข้อที่ห้า ให้ท่านออกไปตากแดดอ่อนๆตอนเช้าก็ได้ ตอนเย็นก็ได้นะครับ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แดดประมาณสักเจ็ดโมงอ่ะ ตอนนี้หกโมงครึ่งเกือบเกือบเจ็ดโมงแดดออกแล้ว นะออกไป เดินในสวนเดินต่างๆให้ออกให้ไปอยู่ในที่โล่งนะสักประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง อาจจะเป็นตอนเช้าถ้าเผื่อต้องทำงานก็เอาเคหนึ่งชั่วโมง หลังเลิกงานแล้วก็หาโอกาสตากแดดสัก อ่อนๆตอนเย็นๆนะสัก ห้าโมงครึ่งหกโมงเนี่ยนะฮะอีกสักชั่วโมงหนึ่ง เพื่อต้องการให้ร่างกายเราสร้างวิตามินดี เมื่อร่างกายเรามีวิตามินดีเพียงพอแล้วมันก็จะช่วยเสริมให้ภูมิต้านทานของท่านผลิตแอนติบอดีได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น ข้อที่หก ให้ดื่มน้ำสะอาดให้ได้วันละ สองจุดสอง ลิตรครึ่งถึงสามลิตร นะสองลิตรครึ่งถึงสามลิตรซึ่งอันนี้ผมก็เคยคุยมานานเรียบร้อยคุยกันมานานแล้วนะครับ วิธีการก็คือตื่นเช้ามาก็ตวงน้ำไว้ สักหกขวดขวดเล็กๆอ่ะขวดขวดเล็กๆสักขวดละครึ่งลิตรอ่ะ ขวดละครึ่งลิตรสักหกขวดก็สามลิตรแหละ หมดเนี่ยท่านก็ต้องค่อยๆจิบบ่อยๆให้หมดภายใน ก่อนนอนกันแล้วกัน วิธีการดื่มน้ำที่ถูกต้องคืออย่าดื่มเมื่อหิว แต่ต้องดื่มบ่อยๆจิบบ่อยๆ ครั้งละอึกสองอึกสามอึกก็แล้วแต่นะครับบ่อยๆดังนั้นการที่เราเดินทางก็ต้อง ขนน้ำติดตัวไปด้วยมีตะกร้าเล็กๆอยู่ข้างๆตัว ในรถด้วยนะครับดื่มบ่อยๆจิบบ่อยๆนี่คือสิ่งที่จำเป็นเพราะว่า งานวิจัยของ ทางรู้สึกจะเป็นรัสเซียกับเดนมาร์ก
อืม
หรือสวีเดนเนี่ยผมไม่แน่ใจ มีข้อมูลอยู่ในนี้อยู่นะครับ ว่า อ๋อไม่ใช่ ทางข้อมูลจากทางญี่ปุ่นอิสราเอลและฟินแลนด์ขอไป นะฮะเพื่อนส่งมาให้ บอกว่าบางครั้งเชื้อโควิดเนี่ยมันเข้าไปช่องปากได้ นะครับพอมันเข้าไปช่องปากเนี่ยเชื้อโควิดเนี่ยเวลามันเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยมันไม่สามารถเจาะเข้าไปในเซลล์ได้ทันทีนะมันต้องใช้เวลา เพราะมันจะต้องอ่านก่อน มันต้องสื่อสารกับเซลล์ก่อนมันจะต้องเหมือนพูดง่ายๆคือมันต้องเคาะประตูก่อน เสร็จแล้วพอเคาะประตูแล้วมันก็ต้องพยายามไขกุญแจเพื่อเอาตัวมันเองเนี่ยเข้าไปฝังในเซลล์ของตัวเรา แล้วก็ทำทำเป็นเนียนเนี่ยว่าตัวมันเองก็คือเซลล์ของท่านทำให้ภูมิต้านทานมันอ่านไม่ได้นะครับนั่นคือมันก็สามารถที่จะแพร่เชื้อต่อไปในร่างกายท่าน แต่ถ้าเผื่อเราดื่มน้ำบ่อยๆนะฮะไอตัวที่ เชื้อที่มันกำลังเกาะอยู่ที่เซลล์แล้วมันกำลังพยายามเข้าไปในเซลล์เนี่ยมันถูกน้ำที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยล้าง ล้างปากล้างลิ้นล้างช่องปากล้างกระพุ้งแก้มลงไปในกระเพาะอาหารถ้าเผื่อไวรัสมาลงในกระเพาะอาหารเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็ตายทันทีเพราะมันเจอกรดในกระเพาะอาหาร นะครับเขาจึงให้ดื่มน้ำบ่อยๆเผื่อว่าเชื้อมันอาจจะปลิวเข้าปากท่าน นะอันนี้เป็นสิ่งที่เราป้องกันเอาไว้อีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเป็น เป็นเทคนิคที่ดีทีเดียวนะครับ ข้อที่เจ็ด ให้อาบน้ำอุ่น นะฮะอาบน้ำอุ่นอุณหภูมิสักสี่สิบเอ็ดองศา นะประมาณสี่สิบเอ็ดองศาก็ซึ่งก็ ก็ไม่ร้อนมาก อย่างเนี้ยให้แช่อยู่ประมาณห้านาที ทุกๆครั้งที่อาบน้ำ นะครับเพราะว่าอะไรไหมเพราะการอาบน้ำอุ่นนี่เป็นข้อมูลจากทางทางยุโรปเขาบอกมาทางทางรัสเซียนี่แน่นอนทางรัสเซียบอกมา ว่าการอาบน้ำอุ่นอุณหภูมิสี่สิบเอ็ดองศา ครั้งละห้านาทีเนี่ยมันทำให้โอกาสร่างกายรับเชื้อ ยากขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เป็นงานวิจัยของทางรัสเซีย เนี่ยทุกประเทศตอนนี้กำลังช่วยช่วยกันหาข้อมูลแล้วก็ถ่ายข้อมูลไปมาระหว่างนักวิชาการด้วยกัน ถ้าคนที่อยู่นอกวงการก็จะไม่รู้อะแต่ถ้าเป็นอยู่ในวงการจะจะจะรู้ง่ายหน่อยนะครับก็อาบน้ำอุ่นไว้นะครับ สี่สิบเอ็ดองศาแช่ไว้ประมาณห้านาที ข้อที่แปดคือรักษาอารมณ์ ให้ผ่อนคลายอันนี้ผมพูดบ่อยอยู่แล้ว ทุกวันศุกร์พูดอยู่แล้วเรื่องนี้นะครับ พยายามสร้างอารมณ์ให้ผ่อนคลาย แล้วก็พยายามใช้สติหรือมีสติอยู่กับลมหายใจ ถ้าเรามีสติอยู่กับลมหายใจมากเท่าไหร่บ่อยเท่าไหร่ เราก็จะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าเราไม่ไปวุ่นวายอยู่ความคิดเราไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดนู่นนี่นั่น แต่เราอยู่กับลมหายใจบ่อยๆทำให้เราผ่อนคลายขึ้น จิตเราก็จะระงับได้ดีขึ้นนะครับทำบ่อยๆนะฮะทำบ่อยๆ อยู่กับลมหายใจบ่อยๆแล้วก็การเทคนิคในการอยู่กับลมหายใจคือทุกครั้งที่เรารู้ตัวว่าเราหายใจอยู่เนี่ยให้หายใจอย่างอ่อนโยน การหายใจอย่างอ่อนโยนบางครั้งบางคนทำไม่เป็น เราให้นึกถึงลมหายใจเสมือนเป็นเป็นเด็กน้อยที่เรารักเขา นะครับเราต้องสมมติแบบนั้น แรกๆที่คนทำไม่เป็นนะ เหมือนกับลมหายใจเข้ารู้ออกก็รู้ให้รู้สึกว่าลมหายใจเข้าออกเนี่ยเหมือนเป็นสิ่งที่เราต้องทนุถนอม เหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานของเรา เราก็ต้องหายใจเข้าออกแบบอ่อนโยนอ่อนโยนอย่างที่เรามองดูลูกดูหลานเรา นอนหลับอยู่นะ ให้ความรักให้ความเมตตากับ ลูกหลานเราแบบนั้น ก็เช่นเดียวกันเวลาที่ท่านรู้สึกลมหายใจเข้าและออกเนี่ยก็ต้องรู้สึกว่ามีความอ่อนโยนกับลมหายใจนั่นคือหายใจเข้าออกอย่างมีเมตตาจิตกับตัวเอง กับลมหายใจเรานะครับ นี่ข้อที่แปดสุดท้ายข้อที่เก้าง่ายๆออกกำลังกายให้เหนื่อยวันละครึ่งชั่วโมง โดยการอะไรก็ได้นะครับขี่จักรยานจ็อกกิ้ง เต้นแอโรบิกว่ายน้ำหรือใช้เดิน air walk แล้วแต่ท่านนะครับหรือจะเล่น weight training เพิ่มเติมก็ได้ ให้มันมีเหงื่อซึมๆหน่อย ให้ชีพจรมันเต้นเร็วหน่อยสักครึ่งชั่วโมงต่อวัน ทั้งเก้าข้อทั้งหมดนี่แหละครับถ้าเผื่อเราตั้งใจ ทำอย่างจริงจังนะครับอย่าไป วุ่นวายกับเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าเรื่องเท่าไหร่หรืออะไรที่มันเป็นเรื่องแห่งแห่งความสำราญแห่งความอร่อยแห่งความเพลิดเพลินตอนนี้ท่านวางมือไปก่อนนะครับตัดออกไปก่อนจากชีวิตท่านชั่วคราว แต่หันมาให้ใส่ใจเรื่องของข้อปฏิบัติเก้าข้อนี้อย่าง จริงจังอย่างตั้งใจแล้วก็อย่าง อย่างสม่ำเสมอผมเชื่อว่า ภายในไม่เกิน สองถึงสาม วันถ้าเผื่อเราเริ่มปฏิบัติจริงจังเนี่ยภูมิต้านทานของท่าน แอนติบอดีท่านก็จะเริ่มมีกำลังแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นซึ่งอันนี้วัดได้ วัดได้จากการเจาะเลือดตรวจ นะครับเจาะเลือดตรวจแอนติบอดีถ้าใครอยากรู้ว่าแอนติบอดีท่านแข็งแรงขนาดไหนท่านมาหาผมมาเจาะเลือดที่นี่นะครับเดี๋ยวผมส่งแลบให้ และผลมันจะกลับมาให้ท่านเองว่า ภูมิต้านทานท่านแข็งแรงขนาดไหนนะครับซึ่งแต่ละคน การสร้างแอนติบอดีของเราแต่ละคนมีความสามารถของร่างกายไม่เท่ากัน นะครับ ก็อย่างนั้นแล้วแต่ก็ทำเต็มที่กันแล้วกันแหละเพื่อว่าเมื่อภูมิต้านทานท่านคือท่านเปิดโอกาสให้ตัวเอง เพื่อให้ภูมิของเรานี่ขึ้นมาสูงสุดเลยตามที่ร่างกายท่านสามารถสร้างได้ด้วยการปฏิบัติเก้าข้อนี้ อย่างตั้งใจอย่างสม่ำเสมอนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเผื่อเราจะพลัดจับผลู เกิดมี ละอองของไวรัสโควิดเข้ามาถึงแม้ว่าเราจะใส่แมสก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่บางครั้งมันพลาดได้ นะครับมันพลาดได้เพราะว่าในเดิน ไปตามห้างเดินไปตามถนนหรือเดินไปไหนก็แล้วแต่ที่อยู่นอกบ้านเนี่ย ไอเชื้อโควิดนี่มันอาจจะปลิวมาจากใครก็ได้ก็ไม่รู้เลยนะครับยิ่งถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้ๆคนที่มี ปริมาณจำนวนคนเยอะหน่อยโอกาสที่มันเชื้อก็จะปลิวมาตามลมได้อะไรได้ นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใกล้ชิดกับใครมาก ก็โอกาสก็ติดได้แต่ติดน้อยหน่อยแต่ถ้าเผื่อเราใกล้ใกล้ชิด เช่น ลมหายใจลดต้นคอกันเลยอย่างเงี้ยโอกาสสูงมากเลยในการติดนะครับเพราะว่าตอนนี้ ไอ้การที่อยู่เราใกล้ชิดกันมากๆอย่างเช่นในงานเลี้ยงงานเต้นรำงานปาร์ตี้อีเวนต์ต่างๆเนี่ย ถึงแม้ว่างานไปงานวันเกิดหรืองาน อะไรต่างๆที่มี คนเยอะแยะอยู่ใกล้ๆกันถึงแม้ว่าใช้แมส ก็ติดได้ครับ นะครับก็ติดได้เพราะว่ารูของแมส มันโตกว่าตัวไวรัส นะครับมันเข้าไปได้ แต่เข้าไปปริมาณไม่มากเท่าไหร่แต่ก็เข้าไปได้ ดังนั้นถ้าเผื่อเรา ปฏิบัติเก้าข้อนี้อย่างจริงจังตั้งใจทำจริงจังเพราะว่านี่เป็นผลงานของงานวิจัยของหลายๆคนที่เรารวบรวมมา ผมก็มาสรุปเป็นข้อปฏิบัติของเราของซีเกรน เก้าข้อนี้นะครับก็หวังว่าทุกๆท่านคงจะได้ รับรู้ไว้ ใครสนใจก็ตั้งใจปฏิบัติ นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีครับ
ครับก็ถ้าเกิดว่าจำไม่หมดเก้าข้อที่อาจารย์เล่ามาตอนนี้เราเราสรุปไว้ให้เป็นตัวอักษรตัวหนังสือเรียบร้อยแล้วท่านที่อยากได้นะครับก็ทักไลน์มา
อืม
ไลน์ ไอ ดี อยู่ที่หน้าจอแล้วนะฮะ แอท ไซน์ เอ็ม แซด เก้าเก้า
ครับ
นะครับตอนนี้จดไว้ก่อนเดี๋ยวพอจบรายการปุ๊บแอดไลน์มาแล้วก็บอกว่าสนใจอยากได้ข้อปฏิบัติสำหรับ เพิ่มภูมิต้านทานอย่างนี้ก็ได้นะครับก็เขียนไลน์เข้ามาเราก็จะส่ง
ครับ
ไอ้เก้าข้อที่อาจารย์เล่ามาสักครู่นี้ให้ไปก็จะได้ไปอ่านพิจารณาเพราะจริงๆแล้วแต่ละข้อเนี่ยก็ดูแล้วไม่ใช่เรื่องยากแต่เป็นเรื่องที่ต้องเตรียมการ
ใช่
เป็นเรื่องที่ต้องเตรียมการแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องตั้งใจที่จะทำนะฮะเป็นเรื่องชีวิตประจำวันธรรมดานี่แหละปรับนู่นนิดปรับนี่หน่อยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานที่แข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เชื้อโรคที่มันหลุดเข้ามาเล็กๆน้อยๆก็ จะได้สู้กับมันได้
ใช่
นะครับถึงตัวเองป่วย คือคือดีที่สุดคือไม่ป่วย แต่ถึงป่วยเราก็ไม่เป็นไรมาก
ผมเชื่อว่าถ้าเผื่อทำตามเก้าข้ออย่างจริงจังสม่ำเสมอนะแล้วก็เกิดการติดเชื้อ
ครับ อืม
ผมเชื่อว่าอย่างมากท่านก็จะเป็นแค่ติดเชื้อ เป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ
ครับ
แล้วสักระยะหนึ่งมันก็หายไปเอง
หายไปเอง
นะแต่ในช่วงที่ท่านติดเชื้อเนี่ยท่านก็เป็นผู้แพร่เชื้อด้วยซึ่งตรงนี้เมื่อท่านติดเชื้อแล้วท่านก็ต้องแจ้งทางการ นะครับเพื่อจะได้กักตัวตัวเอง
ต้องกักตัวต้องอะไรก็ว่าไป
นะแล้วก็เขาก็ต้องมาต้องต้องเช็คเป็นระยะระยะว่า หมดหรือยังเข้าสู่ปกติหรือยังต่างๆพวกนี้นะครับแต่ท่านเองจะไม่มีอาการก็จะได้ไม่มีอันตราย จากการติดเชื้อโควิดเนี่ยครับ
ครับก็ชวนครอบครัวนะครับจะเด็กจะผู้ใหญ่จะคนชรานะฮะชวนมาทำตามข้อปฏิบัติเก้าข้อนี้ไปพร้อมๆกันนะครับแข็งแรงด้วยกันทั้งบ้านนะครับแล้วก็จะได้มีสุขภาพที่ดีไปอย่าง
เดี๋ยวตอนนี้
ครบถ้วนเลยพร้อมหน้าพร้อมตา
ผมอายุเจ็ดสิบเอ็ดตอนนี้
ครับ
ปันนะนี่ผมต้องกินสองแก้วต่อวัน อันนี้ไม่เคยขาดเลย
ครับ
ฮะ
ที่สำคัญก็คือ ให้ คุณประโยชน์ต่างๆนะครับซึ่งเราเคยเล่ากันไปหลายทีแล้วของปันนะนะครับอีกข้ออีกเรื่องหนึ่งนะที่มันดีมากๆเลย <laughs> คือมันอร่อย
อ๋อ
นะครับมันกินง่ายมากนะครับกินของที่มันรสชาติดีด้วยแล้วมันก็ให้ประโยชน์กับเราด้วยอ่าอันนี้แหมครบถ้วนเลยนะครับอ่ะท่านที่สนใจก็ทักไลน์เข้ามานะครับเราจะได้ส่งข้อปฏิบัติไปให้อ่ะเรามาสวัสดีทักทายกันสักเล็กน้อยนะฮะก่อนที่จะจบรายการวันนี้นะครับ สวัสดีคุณสมศรีนะฮะคุณสมศรีคุณวาริน คุณอุมาคุณสิริวัลนะครับคุณสุวรรณาคุณจิดาภาคุณ อ่าคุณเพียงใจนะฮะคุณหญิงกนิกาบอกว่า สนใจค่ะคงจะสนใจตัวข้อปฏิบัติเก้าข้อ
อืม
นะครับก็ถ้าถ้าอยากได้แบบที่เป็นตัวอักษรก็เดี๋ยวทักไลน์มานะครับเดี๋ยวจะได้ส่งไปให้
ทักไลน์มา ทักทักไลน์มาทักไลน์มา
นะคุณตุ้มคุณสมบัติวันนี้ก็นั่งดูกันเงียบๆนะฮะไม่ได้มีคำถามอะไร
อืม
อ่ะก็สวัสดีทุกท่านนะครับทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับถ้าท่านเห็นว่า คลิปของเรานั้นมีประโยชน์นะฮะเห็นไลฟ์ของเรามีประโยชน์ก็อยากจะให้กันช่วยกันกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปออกไปคนที่ยังไม่รู้จักศูนย์ธรรมชาติบำบัดซีเกรนก็จะได้เห็นเรามากขึ้นนะครับก็ได้มานั่งรับฟังข้อปฏิบัติดีๆแบบนี้เพื่อทำให้พวกเขามีสุขภาพดีขึ้นกันเป็นในวงกว้างขึ้น
อืม
กดไลค์กดแชร์คลิปใน Facebook นะฮะใน YouTube ก็กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปเช่นเดียวกันกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเอาไว้เวลาเรามีคลิปใหม่ก็จะได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็เข้ามาดูพร้อมๆกัน
ครับ
นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็คงจะครบถ้วนนะฮะอยากให้ทุกท่านที่ได้ฟังข้อปฏิบัติแล้วก็นำไปปฏิบัตินำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของท่านกันละกันแล้วก็มาพบกับเราได้ใหม่ในทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์สองทุ่มนะครับทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ myzegrain แห่งนี้สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ